เที่ยวทิพย์ใน 3 นาที
เที่ยวทิพย์ใน 3นาที จะไปกันที่เฮียงบูซัวนะครับที่นี้ใครเป็นเจ้าสัวต้องไม่พลาดนะครับ เจ้าสัวแต่ละท่านเนี่ยมาไหว้กันที่นี่นะครับ
แน่ เมื่อก่อนเป็นศาลเล็กๆแต่พอแบบว่ามีคนมากราบไหว้เยอะมีคนมาบูชาเยอะใช่ไหมคะก็นั่นแหละก็คือทำเป็นเหมือนสวนสาธารณะยิ่งใหญ่แล้วก็มีศาลอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
ใช่ครับ ก็มีศาลเจ้าที่ใหญ่มาก แล้วก็องค์ข้างในเนี่ยครับบอกเลยว่าสวยมากแล้วก็วิจิตรมากนะครับ
นั่นก็คือองค์
ตั่วเหล่าเอี๊ยกงเป็นปางที่ไม่เหมือนกับที่ไหน บอกนั่งบัลลังก์แล้วก็ทรงชุดกษัตริย์นะครับ แล้วก็ มือเนี่ยก็จับกันไว้ ซึ่งเป็นปางที่ไม่มีที่ไหนมีนะครับ มีเฉพาะที่นี่เท่านั้นนะก็จุดอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับ
ที่นี่ที่เดียว
ก็คือจุดที่ไหว้ทีกงนะครับ ซึ่งจะแยกออกจากศาลเจ้าออกมานะครับ
เป็นต่อเป็นซอยเป็นประตูเล็กๆเพราะว่าเป็นศาลโบราณใช่ไหมคะเราก็เดินตามคนที่แนะนำไหว้ไปปรากฏว่าสิ่งที่เราไปเจอนั้นก็คือ
ก็คือเจอเล้งกงนะครับ ด้านซ้ายมือเป็นกำแพงนะครับ ซึ่งก็จะเป็นวงกลมใหญ่ๆ ป้ายทองเหลือง ซึ่งเป็นรูปมังกร
มังกร
ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ตรงนั้นก็เรียกว่าเล้งกงนะครับ เล้งแปลว่ามังกรนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มาก เขาบอกว่าเวลาไหว้ขอพรเนี่ยให้นำหน้าผากเนี่ยไปแตะกับหน้าผากของเล้งกงนะครับแล้วก็จะมีจุดหนึ่งที่เป็นมือท่านที่เป็นมือมังกรกรงเล็บมังกรนี้ใช่ไหมครับ ก็เหมือนลูบแล้วก็เอามาเข้ากระเป๋าตังค์
ลูก เข้ากระเป๋าเงิน
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับแล้วก็ยังมีเทพองค์อื่นๆอีกนะครับ
มีเคล็ดลับ ที่เยอะมากเลย มีทั้งจูแซเนียเจ้าแม่กวนอิม18 อรหันต์โดยรอบของศาลเจ้านะคะ แล้วอย่างเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเราก็ไปเจอโดยบังเอิญฝนตกอยู่ๆพอไหว้เล้งกงเสร็จฝนตกหนักฝนตกหนักเสร็จอ้าวไปไหนไม่ได้ยืนอยู่ในศาลแล้วอยู่ก็เดินลัดเลาะตามซอกตามหลืบไปอ้าวไปเจอศาลเจ้าแม่กวนอิมสวยมาก
ใช่
ส่วนใหญ่คนก็จะมากราบไหว้ขอในเรื่องของการค้าขายการทำธุรกิจหน้าที่การงานนะคะ
ใช่ครับ
อย่างที่บอกไปตอนแรกเลยว่าไม่มีเจ้าสัวคนไหนไม่มาไหว้และมาไหว้ทุกปี เพราะขอแล้วได้เสร็จก็ต้องกลับมาไหว้แล้วไหว้ทุกปีนะคะ และก็ยังสิ่งที่ดังอีกอันหนึ่งก็คือยันของท่านนั่นเองนะคะ ท่านเนี่ยจะมีเป็นยันรูปธงเป็นผ้าเนาะไม่มีธุรกิจไหนที่ไม่มีนะเราสังเกตได้ง่ายๆเลยจะมีก็จะเอาไปใส่กรอบหรือบางคนก็จะแบบปักวางไว้บูชาเลย
อ่า
ก็จะเป็นธงสีดำอันนั้นก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ของท่านตั่วเหล่าเอียกงนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ก็ธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองเฮงปังกันทุกคน แล้วก็มาไหว้กันทุกปีนั่นเอง
ถ้าใครไม่ได้ไปไหว้ที่นี่นะครับ ก็ไปไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้านะครับ
เพราะว่าองค์ที่ศาลเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้านะคะ ก็ได้อัญเชิญมาจากที่เหี่ยงบูซัวนี่นะคะ ต้นตำรับเลย
ใช่ ใช่ครับ
แล้ววันนี้นะคะ ใครติดตามมาจนถึงวินาทีนี้ คุณคือผู้โชคดีค่ะ เพราะเราจะแจกยันตั่วเหล่าเอียกงที่ซัวเถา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 
เย้ของแท้นะครับจากต้นตำรับเลยนะ
ใช่ค่ะ ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเราและดูจนถึงวินาทีนี้ท้ายคลิปนี้นะคะ วันนี้เราแจกยันจากซัวเถาเลยตั่วเหล่าเอียกงทั้งหมด 3 รางวัลเพียงคุณแค่คอมเมนต์มา ชื่อนามสกุลและที่อยู่จัดส่งนะคะ 3 คนแรกรับไปเลยค่ะ และถ้าใครสนใจอยากจะเช่าบูชาองค์ตั่วเหล่าเอียกงนะคะ ที่เป็นปางที่ซัวเถาเลยนะ วันนี้ที่เทพประธานนะคะ ก็มีให้เช่าบูชากันได้ ใครสนใจนะ สามารถที่จะเข้าไปสั่งซื้อเช่าบูชาและสอบถามได้ที่ Line @TPT 888 เช่นเคยนะคะ และสุดท้ายนี้ค่ะ ฝากติดตามคลิปหน้า ฝาก subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเตือนแล้วคุณจะได้ไม่พลาด เพื่อเราจะมีอะไรมาแจกหรือมีผู้ใหญ่ใจดีมาแจกอะไรให้ทุกคนอีกนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ